กับอีปู นี่ครับ นี่ พี่น้อง อีปู เน็บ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  อีปูหน่อย หนีบหนีบหนีบ นี่คุยกับส้มตำพี่น้อง คุยส้มตำกับกุ้งนำเนี่ย กุ้งฝอย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศน้ำแก่งพี่น้อง น้ำแก่งภาษาบ้านผมนะ คือน้ำมันหลากพี่น้อง นี่ข้างหลังผมเนี่ย เห็นแต่ยอดเขียวๆนี่คือยอดข้าวรวงข้าวนะครับ เพิ่งออกรวงข้าวมานะครับ แล้วน้ำท่วมพี่น้อง ฝั่งข้างนี้เนี่ยจะเป็นถนนนะครับ ถ้าน้ำนี่ท่วมถนนเนี่ยคือ แถวนี้จมหมดเลยพี่น้อง แต่นี่คือท่วมแต่ข้าวพี่น้อง ท่วมทุ่งนานะครับ ท่วมคันนา ฝั่งฟากของถนนนี่คือท่วมหมดเลย บ่เห็นข้าวแบบนี้แล้วพี่น้อง นี่น้ำท่วม น้ำหลากแบบนี้ มากับน้ำครับ เป็นอาหารพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ จับกินแถวนี้เลยกุ้งพี่น้อง กุ้งกับอีปู นี่ครับ นี่ พี่น้อง อีปูกับกุ้ง นี่ครับ นี่นี่นี่ เอาอีปูกับกุ้ง มันมากับน้ำพี่น้อง มากินกับข้าวเหนียวนะครับ อีปูไปแล้ว แต่ก่อนที่แซ่บนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กะบ่ได้แนะนำให้แก้คาวตาม <laughs> ไปเลยพี่น้อง บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตาม แล้วก็บ่ได้สนับสนุนนะพี่น้องนะ แก้คาวแล้วกินข้าวแซ่บพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ จับเอาแถวนี้พี่น้อง นี่นี่เบิ่ง โอ้ นี่นี่นี่ เอา คำแรกใส่เลยพี่น้อง นี่อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง กินกับส้มตำพี่น้อง อีปู มากับน้ำพี่น้อง กุ้ง มึงกุ้งพี่น้อง กุ้งฝอยบ้านเฮา เดี๋ยวผมออกไป โอ้ หนีบมือ อีปูน้อยพี่น้องอีปูน้อย ก็กุ้งฝอยเลย ใจปูน้อยพี่น้อง มันมากับน้ำหลากพี่น้องมากับน้ำแกง จับกินเท่านี้เลย ไปแล้วไปแล้ว อีปูหน่อยนี่มือ อันนี้น้ำท่วมเขาพี่น้อง ทุ่งนาผมนี่เลยถัดจากนี้ไปหน่อยหนึง ท่วมมาแล้วครับ ปีที่แล้วก็บ่ได้กินข้าวพี่น้อง ปีนี้ก็จะบ่ได้กินแล้วล่ะซื้อเอา เป็นชาวนาที่ซื้อข้าวกินพี่น้อง แต่ดีอยู่มีอีกแป้งหนึ่งที่น้ำบ่ท่วมนะครับที่ผมถ่ายคลิปบ่อยๆน่ะ ตัวนั้นน้ำบ่ทันขึ้นแต่น้ำข้ามถนนไปได้น่ะท่วมคือกันพี่น้อง อีปูหน่อยเอ้ย นิ่ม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  อีปูหน่อยนิ่มนิ่มนิ่ม นี่คุยกับส้มตำพี่น้อง คุยส้มตำกับกุ้งน้ำเนี่ยกุ้งฝอย ซดน้ำส้มตำหวานๆเนี่ยเผ็ดๆหวานๆ เปรี้ยวๆ มันมากับน้ำพี่น้อง มากับน้ำหลากนะบ้านผมเอิ้นน้ำแกง ท่วมหมด ตักออก คิดถึงสมัยตอนน้อยๆพี่น้อง กินแบบนี้แหละ โอ้ หนีบ <laughs> หนีบมือ นี่พี่น้อง อีปูน้อยนี่ละ กินกับส้มตำนี่ โอ้ย เข้ากันขนาด บ่ได้กินแบบนี้นานแล้วพี่น้อง กุ้งฝอย โอ้ ใส่กับกุ้งฝอยไปนำพี่น้อง ท่วมหมดเลยพี่น้อง น้ำท่วมข้าว ปูน้อยหนีบมือเขาว่า โอ้ แซ่บผักหวานเลย กัดปาก หนีบปาก กุ้งหวานๆ พี่น้อง อย่าเพิ่งไปแม่ กุ้งหวานๆเลยพี่น้อง กับส้มตำเผ็ดๆนี่เข้ากันเลย ฝั่งนี้จะเป็นถนนนะพี่น้อง ข้ามฟากถนนไปนี่ท่วมหมดเลย บ่เห็นปิมๆแบบนี้แล้ว บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้อง มา อีปูออกมันๆ กุ้งออกหวานๆ พี่น้อง กุ้งฝอย โอ้ หวาน เผ็ดสะใจเลย โอ้ ส้มน้ำส้มตำเผ็ดอยู่จ้ะ ครับ เอา กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ <coughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ กับปูน้อยนะครับ หรืออีปูน้อยครับ กับกุ้งนะครับ กุ้งฝอย มากินกับส้มตำเผ็ดๆ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เอาบรรยากาศน้ำเกะอังนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ ท่วมข้าว ข้าวกำลังออกรวงพี่น้อง ท่วมหมด ปีนี้บ่ได้เกี่ยวแล้ว ปีที่แล้วก็บ่ได้เกี่ยวครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ ส้มตำกับปูนาบ้านเฮาครับ อีปูน้อยครับ กุ้งฝอยนะครับ กุ้งเต้น โอ้ย แซ่บ มากระหน่ำพี่น้อง ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับอิแอบแซบนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ